ไหนไหนไหน เจอตัวใหญ่เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยตัวใหญ่เลย ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โห ได้ตัวใหญ่เลยค่ะปลาช่อนตัวใหญ่ โอ้ยจะลงไปได้ไหมเนี่ย <laughs> เอาใส่ก่อนขวัญ เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวพี่ไปเอา โอ้โห ฝีมือฝีมือค่ะ
ยินแล้ว ไม่ได้ยินหรอก
ได้มาเยอะแล้วค่ะปลา มา
<laughs>
เยอะ โอ้โห เอ้ย อันนี้ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่เห็นไหมตัวใหญ่มากตัวนี้ตัวใหญ่ เห็นไหม
ระวัง
โอ้ เอ้ามันเทไม่ได้ไหมขวัญต้องเปิดฝา เอาไปใส่